สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราครับ วันนี้เราจะพาทุกคนเดินทางสู่โลกขององค์การพัฒนาอากาศยานในประเทศไทย กับโครงการ MAKFIR Aircraft หรือที่หลายท่านอาจรู้จักกันในนามไทย MAKFIR เครื่องบินรบที่ได้รับแรงบันดาลใจจาก F16 แต่พัฒนาเป็นของไทยเต็มรูปแบบวางแผนประจำปี 2026 ถ้าพร้อมแล้วก็ลุยกันเลยครับ ช่วงเปิดคลิปเราจะเริ่มด้วยภาพการบินจำลองของ MAKFIR แบบแสงวิบวับทั้งกลางวันและกลางคืนแสดงระบบจรวดปล่อยนำวิถีและลำตัวที่ออกแบบให้คล้าย F16 แต่ปรับแก้ให้เหมาะกับภูมิอากาศและยุทธศาสตร์ไทย ในอดีตราชอาณาจักรไทยได้ใช้เครื่องบิน F5 และ F16 รุ่นเก่าจากสหรัฐอเมริกามากว่า 40 ปีเครื่องเหล่านี้ทำงานได้ดีแต่ก็เริ่มเก่า และบำรุงรักษาลำบากสูงค่าใช้จ่ายแปรผันเยอะผู้เชี่ยวชาญกังวลว่าถ้าสหรัฐอเมริกา หยุดให้ชิ้นส่วนเราจะเจอปัญหาแบบเดียวกับหลายชาติที่เคยเผชิญมา จากนั้นมีการศึกษาและเสนอแนวคิดพัฒนาเครื่องบินรบของไทยเอง แต่กลายเป็นว่าเริ่มช้าไม่ได้ตอบโจทย์ยุทธศาสตร์ใหม่ของประเทศไทยในภูมิภาคยุคเปลี่ยนผ่าน หลังจากนั้นในปี 2023 เป็นต้นมากระทรวงกลาโหมร่วมมือกับกองทัพอากาศกำหนดแนวทางพัฒนาเครื่องบินเบา MAKFIR ตามมาตรฐาน NATO และ ICAO โดยมีเป้าหมายให้ใช้งานจริงในปี 2026 ชูจุดเด่นคือระบบขับเคลื่อนรุ่นใหม่ ทนร้อนรองรับอุปกรณ์ตรวจจับล้ำยุค ตัวเครื่องออกแบบโดยบริษัทไทยในโครงการวิจัยแห่งชาติ ใช้โครงสร้างวัสดุคอมโพสิตลดน้ำหนักกำลังเพียงพอแต่ประหยัดเชื้อเพลิง ตัวถังคล้าย F16 เพราะเป็นการพิสูจน์แนวคิดและโครงสร้างที่คนไทยคุ้นเคย ร่วมกับ JAS 39 Gripen F16 Block 70 Su 35 แล้วศึกษาจนได้ฟอร์มที่ใช้ง่าย มีเอกลักษณ์ ภายในห้องนักบินใช้จอแสดงผลแบบ Glass Cockpit ทุกจอปรับเป็นหน้าจอสัมผัสเข้าถึงมัลติฟังก์ชันทั้ง Navigation ระบบอาวุธ Telemetry และการติดต่อสื่อสารภาคพื้นดิน ด้านระบบนำวิถีติดตั้ง AESA Radar ชั้นเลิศรุ่นเดียวกับที่ใช้ใน Gripen E เสริมระบบ IRST และอุปกรณ์บริหารจัดการข้อมูลระบบมาตรฐาน NATO Data Link เป้าหมายการใช้งานคือทั้งภารกิจป้องกันชายแดน ประสานกับเครื่องบินซาบ 340 AWACS อีกทั้งรองรับภารกิจโจมตีระยะไกล ยานเกราะใหญ่ยุทธภัยใกล้ชายฝั่งตัวเครื่องจึงมีhardpoint หอลายจุดสามารถติดตั้งจรวดอากาศสู่พื้นแบบมีเลเซอร์นำทาง และจรวดอากาศสู่อากาศรุ่นเมตอหรือ AIM 9X ได้ การพัฒนาในปี 2024 ดำเนินการขั้นต้นโดยพัฒนาต้นแบบ UTMAKFIR จำนวน 2 ลำเพื่องานทดสอบ Aerodynamic Stability Vibration Noise และการติดตั้งระบบอิเล็กทรอนิกส์ ทดสอบทะเลทรายจนถึงสภาพเส้นศูนย์สูตรที่มีฝนฟ้าคะนอง ผลการทดสอบเบื้องต้นบอกว่า OTMAKFIR รองรับภารกิจ Loiter Time ไม่น้อยกว่า 2 ชั่วโมง มี Fuel Fraction ที่ดีพอระยะบินทำได้ 2,500 กิโลเมตร ซึ่งเพียงพอปฏิบัติการในอาเซียนทั้งหมดรวมไปถึงอ่าวไทยและทะเลจีนใต้ เข้าสู่ปี 2025 กระทรวงกลาโหมจัดงานเปิดตัวในลักษณะบินโชว์ ที่อุตภเปาและสนามบินดอนเมืองมีการบินโชว์ ปีกวนปฏิบัติการรบจำลองปล่อยจรวดดัมมี่และระบบล่องหน IR Suppression System ทดสอบ Runway Independent Takeoff และ Touch and Go โครงการนี้มีความสำคัญกับไทยเพราะสนับสนุนอุตสาหกรรม defense ในประเทศเพิ่มงานฝึกทักษะสูงสร้าง ecosystem กลไกการวิจัยระบบอากาศยานและความมั่นคง หลีกเลี่ยงการพึ่งพาต่างชาติ 100% จนถึงปี 2026 คาดว่ามี MAKFIR พร้อมใช้งานจริงร่วมศึกษา tactics ใหม่ระดมยิงจรวดอากาศสู่พื้นบรรทุกอาวุธครบถ้วนเริ่มส่งเครื่องให้กองบินเศษ 102 ส่วน 403 เพื่อตั้งหน่วยปฏิบัติภารกิจจริงภายใน 2 ปี และตั้งเป้าให้มูลค่าการผลิตถึงหลากหลายหมื่นล้านบาท ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจไทย จากนั้นส่วนข่าวระบุว่าไทยจะจัดหา MAKFIR เพิ่มเป็น 12-14 ลำในแผนอนาคตใช้เทคโนโลยี Local Plus Offset Cooperation ร่วมกับซัพพลายเออร์สหรัฐอเมริกายุโรปเกาหลีและชาติพันธมิตรในเอเชียเป็นหนึ่งในประเภท Make in Thailand แรกที่ประสบความสำเร็จระดับยานรบ ภาพโครงการที่แสดงถึง MAKFIR ติดอาวุธจริงเช่น AIM-9X Meteor GBU 39 และนำเทคโนโลยีบังคับเลเซอร์จากยุทโธปกรณ์อากาศสู่พื้นของ GBU 49 รวมถึงส่งภาพ simulation 3D of Steel Shaping Winglet ที่ช่วยลด RCS ได้มากกว่า 30%ทำให้ศัตรูตรวจจับยากขึ้น ส่วนภารกิจในอนาคตกองทัพอากาศไทยยังศึกษาแนวทางปรับปรุง MAKFIR ให้รองรับอาวุธต่อต้านเรือขนาดเล็ก เช่น RBS 15 หรือสั่งพัฒนาระบบ Drop Tank for Extended Range เพื่อบินไกลถึงเกาะสุมาตราลังกาหรือโอมานได้ ถึงตอนจบวิดีโอเราจะพาทุกคนดูวิดีโอจำลอง Real World Scenario ภารกิจ Golden Eagle Rescue Quick Reaction Alert ร่วมกับ F16 Block 70 ของกองทัพใหม่รุ่น Gripen E และเครื่องบิน AWACS Saab 340 พร้อม Sound Design แบบเครื่องยนต์ Pratt & Whitney F100 PW 229 ของ F16 ประกอบภาพลำตัว MAKFIR เสียงเครื่องยนต์เทอร์โบฟานรุ่นใหม่ สรุปภาพรวมวันนี้ครับ MAKFIR Aircraft คือจุดเปลี่ยนของยุทธศาสตร์อากาศยานไทย หวังให้ใช้งานจริงปี 2026 ส่งมอบเยี่ยมยอดภายใน 2028 เริ่มต้น 4 ลำพัฒนาต่อเนื่องตามแผน 12-14 ลำจุดแข็งคือ ความเป็นเจ้าของเทคโนโลยี Local Plus Offset เพิ่มศักยภาพ RTAF ลดพึ่งต่างชาติสร้างอุตสาหกรรมเทคโนโลยี อย่าลืมแสดงความคิดเห็นด้านล่างว่า คุณคิดว่า MAKFIR จะเป็นอนาคตของอากาศยานไทยจริงหรือไม่ และอยากเห็นฟีเจอร์อะไรในรุ่นต่อไป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับ เรามีกำลังใจทำคลิปเชิงลึกแบบนี้ต่อไป แล้วพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ